มาสวนจันทร์ ปทุมธานี กรณีจากบางปะอิน สายเหนือ สายอีสาน เข้ากรุงเทพ มุ่งหน้าบางบัวทอง เลยแยกลาดหลุมแก้วมา ก็ให้สังเกต ซ้ายมือ เจอปั๊มปตท.เสียก่อน นี่อย่างที่กำลังเห็นอยู่ข้างหน้านี้ ถ้า ถึงปตท.ก็เรียกได้ว่าถึงสวนจันทร์ เพราะ เลยจากปตท.ไป ราว100 เมตรเท่านั้น ก็จะ ถึงทางแยกเข้า สวนจันทร์ คือแยก ก่อนจะ ข้ามสะพานคลองบางโพใต้ ไปถนน ราชพฤกษ์ ถ้าตรงไปก็ยังวิ่งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษก แต่ถ้าข้ามสะพานไป แล้วแยกซ้ายมือก็คือไปถนนราชพฤกษ์ เข้ากรุงเทพ แต่เรามาสวนจันทร์ก็ แค่เลยปั๊มปตท.นี้ไป
อีก500 เมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
200-300 เมตร นี่ก็ ให้เตรียมเขาบอก500 เมตร ใน Google Map มันบอก500 เมตรแล้วก็500 เมตรตามมัน ก็คือพอเลยปั๊มปตท.มาก็ เตรียมชิดซ้าย
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
นี่คือตรงนี้เลย คือยังไม่ต้องข้ามสะพานคลองบางโพใต้
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้าย
แล้วก็ เลี้ยวตรงที่เขาบอกให้ยูเทิร์นนี่แหละ คือเป็นทางยูเทิร์นใต้สะพานด้วย แต่ก่อนตรงนี้มันก็คือสี่แยก
เลี้ยวซ้าย
แต่พอมีถนนกาญจนาภิเษก มาสร้างสะพานมันก็เลย กลายเป็นแค่ทางเข้าอย่างนี้
ขับต่อไปอีก800 เมตร
นี่มันก็จะบอกว่าเหลืออีก800 เมตรก็จะถึง นี่ก็เท่ากับมาถึงสวนจันทร์แล้ว สวนจันทร์เรือนแรมร้อนสื่อตะวัน ปทุมธานี อยู่ที่นี่เอง มาถึงซอยเข้าวัดนันท วันปัญญารามก็คือ อีกครึ่งหนึ่ง นี่ไปอีก ราว
อีก300 เมตร เลี้ยวซ้าย
300 เมตรก็ เลยวัด ซอยวัด นันทวันปัญญารามมา350 เมตร <laughs> นี่คือ ข้างหน้านี่แหละซอยหน้านี้ ก็เป็นซอยสวนจันทร์
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ตามที่เขาบอกนี่แหละ ช่วงนี้เทศบาลอบต.กำลังจะมาทำถนนใหม่ พร้อมลอกท่อประปาใหม่ให้ อีกสักเดือนสองเดือนก็ จะได้ ถนนใหม่ ก่อนขึ้นปี พุทธศักราช 2568 ครับ สวนจันทร์ก็อยู่
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ขวามือกลุ่มแรกนี่แหละ คืออยู่ ก่อนใครในซอย ทั้งอยู่ก่อน ทั้งมาอยู่ก่อนทั้งถึงก่อนทุกคนในซอยนี้ ส่วนต้นตาลนี้ ถ้าจันเห็นจันก็คงจะจำได้ ครับ